เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่กันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมมีการ์ดนะครับชุดโปเกมอนโกนะที่เป็นการ์ดโปเกมอนเนาะที่มี promo ด้วยนะผมใครต้องการและสนใจอยากได้นะครับติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับมีราคาพิเศษให้นะครับผมมารับไปทีนะมาทุกคนครับวันนี้นะผมเป็น Community Day นะแต่พอดีผมมาแข่งการ์ดนะทุกคนจับติดงานการ์ดพอดีนะถ้าแพ้ครบแล้วว่าจะไปนะแต่ว่ามันเหลือแค่2ตา 3:30นะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะซื้อบัตรก่อนแล้วกันนะผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะมาครับทุกคนซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเราต้องทำงานวิจัยกันด้วยนะครับผมโอเคฮะ มางานมาแล้วนะครับ มายังวะผมยังไม่ได้จับสักตัวเลยนะทุกคนไม่มีเวลานะยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจับก่อนนะ quest อะ ซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยซื้อไปแล้ว quest ไม่ขึ้นฮะรีก่อนนะครับผมออกมาแล้วมาแล้วนะฮะช้านะครับนี่นะฮะเพราะว่า10 ครั้งนะจับ15 ตัวแล้วก็ make night throw นะครับผม5 ครั้งนะเดี๋ยวถ้าผมอีก2ตาเนี่ยมันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมอาจจะไปจับที่มอทอต่อนะฮะอย่าดูก่อนนะครับผมจับก่อนนะทุกคนมีชัยเอ่ย shiny ให้ผมรุ้น ขอแบบ shiny มาหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมพยายามเก็บลูกอมเมื่อก่อนมากๆเลยนะฮะจับ15 ตัวนะฮะก็ไม่ยากหรอกครับผมนะแป๊บเดียวนะครับ2ใช้ shiny โชว์หน่อยครับผมจะได้ประสบความสำเร็จในการเล่นนี้ระหว่างรอ pairing นะครับก็เลยมาจัดสักหน่อยนะทุกคนตัวต่อไป อยากจะได้ shiny สักตัวนะครับคลิปนี้อาจจะดูแบบว่าไม่ได้ออกไปแบบเดินอะไรมากมายนะฮะถ้ามันหมดเวลาก่อน5 โมงอ่ะผมก็คงจะอยู่ที่นี่นะฮะแต่ถ้าผมเสร็จประมาณสัก4 โมงนิดๆผมอาจจะขับรถไปมอทอไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะพยายามดูแล้วกันนะพอดีงานมันชนกันอีกแล้วนะไม่ official จัดชนก็ร้านการ์ดจัดชนนะ <laughs> บอลหมดแล้วครับเหลือแต่บอลธรรมดาแล้วนะครับผมขอ shiny สัก3ตัวนะครับคลิปนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะฮะตรงนี้เราก็จับไปก่อนนะครับผม quest มันไม่ยากนะแต่มันใช้เวลานะฮะใช้ ยังไม่มาครับผมแต่ผม Max Night โทก่อนครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหมาแล้วครับ shiny ตัวแรกนะฮะ Max Night โอ้โหบอก Max Night ไงปะโถเอ้ยประสบความสำเร็จในการทำคลิปนะครับผม shiny ลงแล้วนะ <laughs> ปิดคลิปเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> ขอ3ตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้อง Max Night โทนะ Max Night โทเอาวงใหญ่เลยเอา ปั๊บโอเคครับผม Max Night โทเข้าแล้วนะฮะรับไปเลยนะครับผมลูกอมนะครับจับอีก8ตัวใช่ไหม power up 10 ครั้งนะครับผมขออนุญาต power up ก่อนเลยได้ไหมฮะมอนผมก็จะเต็มเนี่ยผมดูศูนย์ดาวผมบ้างได้ไหมอ่ะทิ้งได้ถึงไหนครับเนี่ยโอ้โห shiny ผมศูนย์ดาวเลยเหรอ shiny ศูนย์ดาวทิ้งหมดเลยครับตัวที่ไม่ใช่ศูนย์ดาวแบบ IV 0นะครับผมเก็บ IV 0นะทุกคนเดี๋ยวต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มนะครับทุกคนไม่พอนะฮะ power up 10 ครั้งนะขออนุญาต4ดาวแล้วกันเนาะตัวไหนดีนะตัวนี้ได้ไหมตัวนี้เต็มแล้วนะครับธนานิต้าตัวนี้ล่ะโอ้ยังได้ครับ1 2โอ้ได้แค่ครั้งเดียวเอง ไปก่อน1ครั้งนะครับไอ XL Candy เดี๋ยวผมค่อยอัพทีเดียวนะครับมันมี quest นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ10ครั้งนะครับผมครับผมแล้วก็จับอีก8ตัวนะครับ8ตัวนะฮะปั๊บโอเคฮะเกตโทนี่เป็น quest อันอื่นนะครับผมเหมือนจะ pairing แล้วหรือเปล่าฮะ <laughs> คลิปนี้มันจะทับกับคลิปเล่นการ์ดนิดนึงนะครับพอดีอยู่สถานที่เดียวกันนะครับตอนนี้วันนี้อยู่ที่เซียเนาะนะครับจริงๆมันติดกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า <laughs> pair แล้วเหรอ pair แล้วครับผมมาเดี๋ยวผมไปเล่นการ์ดก่อนนะครับ pairing นะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอน quest หน้าหนึ่งเสร็จนะครับ มาครับทุกคนฮะเรามาจับกันต่อนะครับเพิ่งเล่นเสร็จนะครับผมเหลืออีก5ตัวนะครับเราจะได้ผ่าน quest หน้านี้กันนะฮะเหลืออีกแมตช์หนึ่งครับผมว่าน่าจะประมาณสักเล่นครึ่งชั่วโมงใช่ปะน่าจะไม่เกิน 4:30 มั้งฮะขับรถไปทันปะน่าจะไม่ทันเนี่ยผมเล่นแถวนี้เลยได้ไหมแถวนี้ไม่มีที่เล่นนะทุกคนหรือว่าผมไปมอรังสิตแทนรอบนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะตรงนี้มันใกล้มอรังสิตนะครับผมอีกตัว2ตัวน่าจะ2ตัวครับผมว่าไม่ทันแน่เลยทุกคนผมว่านี่มันจะ4 โมงนะครับกิจกรรมมันบ่าย2ถึง5 โมงเย็นใช่ปะ3 4 5ใช่ครับถึงแค่5 โมงเย็นนะครับผมทำ quest เสร็จแหละทุกคนแต่ว่าไม่ได้ไปเล่นแน่เลยฮะอีกตัวเดียวครับผม จะผ่านหน้านี้นะครับหน้าต่อไปจับอีก15ตัวหรือเปล่านะผมควรกดน้ำหอมใช่ปะบอลผมดันแบตหมดทุกคน นี่นะตัวสุดท้ายไม่สี่นี่หน้า2แล้วนะครับผมทำ quest ให้เสร็จก็พอแล้วเนาะ <laughs> ต่อไปนะครับคอมมูนี้ทำไมงานโวยมันชอบชนกันจริงๆเลย มาเร็ว ยังฮะ อ๋อนี่เพิ่งกำลังจะขึ้นหน้า2อีกเหรอครับผมนึกว่านี่มันหน้า2แล้วเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะผมโอเคต่อไปน่าจะจับอีก15ตัวเหมือนเดิมนะครับ quest หน้าต่อไปน่าจะมีโวล่าง1ไปล่าง2 3ตัวนะครับถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมนะโวมีโวหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามีจับอีกหรือเปล่านะฮะ ปกติจะมีจับอีก15เรื่อยๆนะครับผม transfer 10ตัวแล้วก็โว3ตัวนะครับเหมือนเดิมนะ1ดาวครับผมและ2ดาวครับทิ้งหมดเลยฮะ1 2 3โอ้ยมีแต่ตัวทิ้งไม่ได้ว่ะ เนี่ยมีแต่ตัวไม่อยากทิ้งครับ3ตัว3ดาวต้องเช็คเองครับถ้า3ดาวนะครับผมเอา3ดาวฮะ โอ้ยเกือบดีแล้วเนี่ย ทิ้งหมดเลยแล้วกันนะฮะ อือฮึโอ้ตัวนี้เก็บฮะ
น้องยังอายุแค่นี้เองพี่ตัวโตขนาดนี้แล้วแต่น้องขนาด33
7ตัวโอเคครบแล้วฮะไปเลยครับผม โอเคแจกล่าง2เลยนะครับอย่าลืมนะ
น้ำใจนักกีฬามาก
อย่าลืมนะฮะล่าง2ล่าง2ต้องใช้สับปะรดนะครับผมอย่าลืมนะข้อนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับสักครู่หนึ่งนะครับผมออฟไลน์ก่อนนะฮะคลิปนี้ไม่ยาวนะทุกคนผมว่าผมไปเล่นที่มอทอไม่ทันแน่นอนนะครับขออภัยนะครับคงต้องเล่นที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าเลิกแล้วเดี๋ยวผมอาจจะจับแถวนี้ด้วยนะครับผมนะโว3ตัวโว3ตัวผมมีตัวดีๆแหละผมว่านะฮะ98 96อะไรอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ดีนะฮะ1 2 3นะ93เฮ้ยตัวนี้อาจจะเก่งเพราะวะไม่แน่ใจตัวนี้โวได้นะฮะโวตัวนี้เลยแล้วกันนะผมว่าผมได้ชนิด3ตัวแหละโวไปเลยนะครับนี่นะฮะ1ตัวนะครับผมเดี๋ยวดูสิสีน่ารักหรือเปล่านะครับ น่ารักอยู่นะ เหมือนฟันเลยนะไอเนี้ยเฮ้ยมันเปล่งแสงไปด้วยว่ะทุกคนไฟตรงคริสตัลมันเปล่งแสงนิดนึงนะฮะเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมมันอ๋อผม trade มาใช่ป่ะเลยไม่ต้องใช้ลูกอมนะครับผมเฮ้ยแปลว่าเป็น shiny ตัวเก่ากึกเลยทุกคนตัวนี้เคยมีปล่อย shiny มานานแล้วเหรอน่าจะใช่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะผม trade มาไงตัวนั้นอะเนี่ยไฟ อันนี้มันไม่เรืองแสงเหรอเอาเรืองแต่ว่าเรืองแบบมองไม่เห็นเลยนะฮะโอเคโวอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้แล้วกันนะครับผมโอเคสักครู่หนึ่งนะฮะอย่าจับอีกตั้ง15ตัวเนาะนะครับทุกคนฮะตอนนี้หน้า2เสร็จแล้วนะครับผมขออนุญาตรับรางวัลนะฮะหน้า3น่าจะโวตัวหนึ่งเนาะผมยังไม่ได้ shiny เพิ่มเลยนะครับได้แค่ตัวเดียวนะฮะแล้วเวลาจะหมดแล้ว shiny มาส quest ไหมนะไม่มานะครับผมเหลืออีกนิดนึงนะครับเวลาแค่33นาทีเองนะครับเวลาน้อยมากๆเลยครับแย่เลยแย่มากๆเลยนะผมนั้นมี shiny ก่อนแล้วตัวหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งจับได้ตัวแรกแล้วในคลิปนะตอนที่ถ่ายให้ดูนะครับตัวนั้นน่าจะตัวเก่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนี่นะครับ EVO 1ตัวนะครับเกตเคิร์ฟโท transfer 10ตัวนะครับผมนี่ผมไม่ได้กดแม้กระทั่งน้ำหอมทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะบอลผมลืมชาร์จซะงั้นนะฮะโคตรแย่เลยทุกคนงานใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกว่าไม่ลืมด้วยคือเสียบปลั๊กไปแล้วแต่ลืมเสียบหัว <laughs> เสียบเข้าบอลไปแล้วครับผมโคตรแย่เลยต่อไปนะฮะอีก3ตัว transfer 10 EVO 1ตัวฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูอย่างนี้นะฮะเราก็ไปที่โปเกเด็กนะผมมาเลือกตัวนี้นะแล้วก็ CR นะนี่คือคนขี้เกียจนะขอดูตัวนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ ตั้งแต่ Go Fest Day 1 นะครับโอ้โหตั้งแต่ปี 2021 เลยนะครับผมแปลว่ามันเคยปล่อยมาแล้วนะแต่ไม่เคยปล่อย community นะครับโวตัวนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็เก่งอยู่นะแต่ว่าเราต้องโวปิดเนาะเป็นธรรมเนียมเรานะนั้นเราโวตัวนี้ไปก่อนนะฮะตัวนี้ trade แล้ว โวฟรีเหรอครับเห็นป่ะอันเมื่อกี้คือศูนย์ลูกอมนะฮะเรียบร้อยนะฮะ สวยงามครับ เปิดเด็กนะเพิ่งเปิดเด็กนะครับผมโอ้ Meteor Beam เป็นท่าใหม่หรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะเป็นท่าสำหรับตีบอสนะมอนตีบอสนานๆจะมาทีเนี่ยอ๋อนี่ไงทุกคนมัน EVO 200 ลูกอมนะแต่อันนี้มันไม่ต้อง EVO แบบนี้ไงเดี๋ยวเราโวตัวนี้ได้นะเรา transfer 10 ตัวนะครับผม transfer 10 ตัว 10 ตัวดาว0ดาว0ดาวโอเค0ดาว ปั๊บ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 โอเค ทิ้งหมดเลยนะครับอันนี้ด้วยแล้วกันมันก็ไม่เก่งนะฮะไปเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งเหรอ2ตัวครับตัวนี้กับตัวนี้แล้วกันแต่ตัวนี้มันเป็นมอนทวีปใช่ไหมทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะ มอนทวีปป่ะน่าจะใช่นะเฮ้ถ้าใช่ก็ไว้ก่อน <laughs> มีตัวไหนบ้างมัดคลิป ฮะอารอนนะฮะ2ตัวนี้เนาะทิ้งได้เลยครับผมทิ้งไปเลยนะพอดีกระเป๋าก็เต็มด้วยนะฮะโอเคฮะเกตเคิร์ฟโท เรียบร้อยฮะ excellent นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมใช้นี่มาสิเกตก็พอโอเคนี้วงเกตแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผมอันสุดท้ายน่าจะแค่รับรางวัลเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราโวไปแล้วเนาะเดี๋ยวรางวัลหน้า3น่าจะเป็นตัวของร่าง2เนาะนะครับผมนะมาสักครู่หนึ่งนะฮะคลิปนี้ไวนิดนึงนะขออภัยนะครับผมนี่ไงรับรางวัล50ทุกคนนะจากนั้นอันนี้จะได้ Rocket Radar นะครับที่ทุกคนถามว่าผมดอง Rocket Radar ยังไงก็จาก quest เนี่ยแหละครับ Community Day นะครับผมไม่ค่อยได้ตี Rocket นะแล้วก็รับอันนี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นร่างหนึ่งอยู่นะฮะร่างสุดยอดร่าง3นี่น่าจะเป็นรางวัลจาก quest ด้านล่างนะฮะอีกตัวเดียวครับผมตัวสุดท้ายของเรานะครับผมคลิปนี้ไม่ยาวนะขออภัยนะครับมาเล่นแบบไม่ได้เดินเล่นด้วยซ้ำเลยเนี่ยทำ quest อย่างเดียวเลยนะครับผม shiny ก็ไม่ครบด้วยนะเดี๋ยวผมจับออฟไลน์สักครู่นึงนะแล้วเดี๋ยวดูว่าผมมีโอกาสได้ shiny เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าเราต้องโวปิดคลิปกันนะครับเนาะใช้สับปะรดด้วยนะจับร่างทรงร่าง3นะฮะโอเค X แหละโอ้โหไม่ถึงเฉยเลยอะไรวะ โอ้98 96 93ครับผมค่อนข้างดีนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยรับพรุ่งนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอออฟไลน์สักครู่นึงนะเดี๋ยวจับก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนท้ายคลิปเนาะมาโวปิดคลิปกันครับมาครับทุกคนครับเราจบคลิปแล้วนะครับไม่ได้ shiny เพิ่มเลยครับผมจะบ้าตายแต่เรายังโวได้นะครับท่าตัวนี้นะครับผมมันเป็นท่าสำหรับ Battle Boss นะครับเป็นท่าแบบชาร์จแรงๆนะครับตีแรงๆอะเนาะ มันใช้ในการ PVP ไม่ได้นะก็ไม่ได้มีมอนตีบอสมานานแล้วเนาะนะครับคนก็น่าจะคิดถึงอยู่นะ <laughs> สายตีบอสอย่างผมนะฮะโอเค walk 1 กิโลเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ quest พิเศษเดี๋ยวค่อยทำนะเหลืออีก3วันเนาะโอเคฮะโว shiny ปิดคลิปกันเฮ้ยตัวนี้เปิดมารอบนี้ใช่ไหมผมยังไม่ได้จับเลยฮะเห็นไหมยังไม่มีบอลเลยนะครับผมยังไม่มีลูกบอลนะแปลว่าเรายังไม่ได้จับนะครับผมนะจัดไปนะแบตจะหมดแล้วครับรีบพูดนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราโวกันนะ shiny จำชื่อมันไม่ได้นะผมจะทำงี้นะทุกคนเวลาผมจำชื่อไม่ได้ผมก็จะเลือกตัวนี้นะฮะ นะครับเรา CO นะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะแล้วก็โวกันเลยนะครับผม มาดูกันร่าง3เป็นยังไงนะฮะ ร่าง3ในโปเกมอนนะฮะร่าง2ในการ์ดสับสนสุดๆตอนนี้นะฮะ <laughs> เพราะการ์ดร่าง1อ่ะมันคือเขาจะเรียกว่าร่างพื้นฐานไงนะครับ โอเคไม่เรียบร้อยนะฮะ สีสันสวยงามโอ้โหมีสีแบบชัดเจนมากนะครับผม ท่านะครับผมเห็นปะท่า Meteor Beam นะครับนี่นะเป็นท่าตีบอสนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คลิปอาจจะสั้นแล้วก็ไม่ได้พาไปเดินเล่นนะพอดีมันงานชนกันนะผมก็เลยเล่นให้มันจบๆไปนะครับผมนะ น่าจะประมาณนี้แล้วครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามา support กันเข้ามานะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะอ๋อก่อนไปนะผมมีกล่องโปเกมอนโกจำหน่ายด้วยนะผมกล่องการ์ดเนาะที่มีโค้ดนะใครต้องการการ์ดโปเกมอนโกนะติดต่อมาได้นะทาง Facebook Fanpage นะมารับไปทีนะราคาพิเศษแน่นอนนะครับผมใกล้หมดแล้วเนาะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี